กิเลสคือเหตุแห่งทุกข์นั้นจะไม่สามารถย้อนกลับมาสู่ใจได้อีกเลย หากเหตุนั้นเคยดับไปแล้ว ด้วยปัญญาเห็นแจ้งในจิตตนจริงๆ ซึ่งตนเท่านั้นที่จะรู้ได้ด้วยตนเอง เฉพาะตน อันเรียกว่าปัจจัตตัง ผู้อื่นจะไม่มีใครรู้ได้ดีเท่าตัวเอง เพราะธรรมแท้ๆ เป็นเรื่องของตน ในที่สุดจิตจะมีแต่ที่รู้ปกติ รู้ที่ไม่มีไม่เป็นอะไร รู้ที่ไม่เป็นทุกข์ รู้ที่อิสระ สบาย รู้ที่ไม่ติดข้อง รู้ปล่อย เท่านั้นเอง สมาธิหรือจิตสงบนั้น สามารถที่จะทำได้สองอย่างคือ ทั้งในอิริยาบถนั่ง และอิริยาบถเคลื่อนไหว และทำได้ในทุกท่า โดยไม่จำกัดท่าใดๆ เพราะใช้ใจทำ ใช้กายเป็นสถานที่ทำ คือใช้ใจจับดูกายเท่านั้น กายจะอยู่ท่าไหนก็ได้ เพียงแต่ให้พยายามสนใจดูตัวเองว่า ปัจจุบันนี้ เดี๋ยวขณะนี้ ขณะนี้ เดี๋ยวนี้ กายเรากำลังทำอะไรอยู่ กำหนดย้ำความรู้สึกนั้นลงไปอีกทีว่ากำลังทำอะไรอยู่ ข้อสำคัญให้ย้ำความรู้สึกอีกครั้งซ้ำลงไป เรียกว่ารู้ในรู้ หรือสติสัมปชัญญะก็คือตัวนี้แหละ มันจะเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวอย่างไรก็ทำให้กำหนดรู้ตามปัจจุบันขณะนั้นอยู่เสมอ คือให้ใจรู้กาย ให้สังเกตดูว่าทุกเหตุการณ์ที่ทำแล้วผลนั้นจะเป็นอย่างไร สุขหรือทุกข์เฉยๆ มันจะมีอาการอะไรบางอย่างให้รับรู้ดูไว้ ให้ระวังจิตอกุศล จิตผลักต้าน จิตทุกข์ ตัวนี้จะเกิดขึ้นด้วย คือหากเขาผิดพลาดก็อย่าซ้ำเติมเขา รังเกียจเขา ดูถูกเหยียดหยามเขา ความผิดพลาดย่อมมีเป็นธรรมดาแก่ทุกคน สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ไม่ล้มข้ามได้ คนล้มอย่าข้าม